มาแล้วแม่ทับทิม
ยังไงกูเริ่มก็ได้จ้างโบกโดกเนี่ย
ของเน่าเองเลยกี่เพลงเน่า
นี่โบ
เออแล้วหมวกเขาด้วยเนี่ยหมวกกับเออเออเออไม่ใช่ไม่ใช่หมวกเราอันนั้นอันนี้เออเออไม่ใช่เออนั่นแหละของ
เพลง
เออ แม่ทับทิมก็มา
ตอนนั้นก็บ่อย
อืม เขาท้องอยู่นะพ่อเคน
รู้จักธัญพรป่ะนี่
หมอ
รู้จักธัญพรป่ะนี่
แม่จ๋าเมตตาทองช้างใกล้คลอดได้นะคะ คุณแม่วิมลมาเด้อแม่
ตัวเชี่ยมา
แม่จ๋ามาเด้อ
ที่ว่ามันคือ อ่าเจียไม่
น้องไอจะพยายามยื้อตัวไปเอามันแก้ว น้องไอจะพยายามยื้อตัวไปเอามันแก้ว
ไม่แต่ว่าเรื่องไอ้ แต่ว่าผมรู้
แรงเราลองเพลงมือเพลง
น้องไอบอกว่าหนูขอหน่อย
เอ้ยเฮ้ยเราลองนี่ นี่คือคิดเป็นเราเนี่ย จะตอนละ
สวัสดีนะคะแม่จ๋าเมตตาป้อนช้างท้องใกล้คลอดเมตตาโอเคน้องอายได้นะคะตอนนี้มาสามเชือกแล้วนะคะเดี๋ยวทองสุกกับแม่ก็มา ฝากดูเมตตาช้างหน้าร้านได้นะคะหรือจะเมตตาบ้านไหนช่องไหนก็ได้นะคะ เรียนเชิญผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกๆท่านนะคะฝากกดไลค์กดใจเป็นสะพานบุญให้ได้นะคะ สวัสดีผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ คิดว่าแม่ทับทิมจะคลอดตอนวันงานเนาะ ที่ไหนได้ยัง ปวดเหมือนจะคลอดอะ วันนั้นเดินมา เดินหยุดเดินหยุด สุดท้ายก็ยัง
เอ